มาถึงสติกเกอร์ ตัวนี้ครับอาจารย์ครับครับ ให้เด็กทดลอง สกลนครนี่ให้เด็กทดลองแต่ละคน น้ำ แม้กระทั่งเอาเข้าตู้เย็น แล้วออกมาจับเวลาดู ใช้แว่นขยายตัวนี้ รับแสงแดด แล้วเจาะกระดาษเหมือนตอนผมตอนที่ผมเป็นเด็ก สติกเกอร์ตัวนี้นี่ เราน่าจะออกมาเยอะๆนะ สกลนครนะ นะ ก็คือเพื่อที่ จะเอาไป แปะ ไปที่บ้านเรา เป็นบ้านที่ อบอุ่นไปด้วย หนึ่ง ก็คือ ได้ผ่านมาตรฐานอะไรก็ได้เออ แล้วทีนี้ ลองไล่ตัวนั้นขึ้นมาไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนะ เมื่อผมเรียนจบมาแล้ว ตัวผมเองเนี่ย ผมสามารถเขียน ออกมาได้ แต่ การที่ผมจะเขียนออกมา ผมจะต้องนั่งเขียน อยู่ที่บ้าน นั่งเขียนหนังสืออยู่ที่บ้าน <coughs> นั่งเขียนหนังสืออยู่ที่บ้าน แล้วเอาออกมาเป็นรูปเล่ม ไม่ต้องมาเสนอผมให้ยกตัวอย่างครับ สติ๊กเกอร์ตัวนี้เนี่ย เออเอาออกมาเลยนะยาวเลยนะเออ เอาติดไว้ที่บ้านเรา นะ ส่งส่งให้มันครบเลยนะเออ แล้วทีนี้ เพื่อที่จะดูว่าน้ำตรงจุดนี้เนี่ย มันได้มาตรฐานไหม นะตรวจสอบได้ แล้วทีนี้ เมื่อเรา ได้มาลักษณะนี้ ตัวผมเอง เขียนปรัชญาการเมือง ได้นะเนี่ย นะ แล้ว ผมไม่รู้ว่าผมจะไปเอา เอาของแบบนี้ที่ไหน แบบนี้ครับ โดย ลายเซ็นผมนั่นน่ะ ตัวใหม่ออกมา ธนบัตรแบงค์ เลขสองเลขศูนย์บาทไทย เป็นพลาสติก ใช้ได้แค่สองปี ถ้าแบบทุลักทุเลหน่อยก็ ไม่มีใครกล้าใช้ จำไว้นะครับ ใช้ได้สองปี ไม่มีใครกล้าใช้ แม้กระทั่ง บุคคลที่มาลงทุน ทางด้านทำ ธนบัตร อย่าไปลื้อมากนะครับ อย่าไปลื้อมากนะ นะ ผม ไม่รู้ว่าผมจะไปเอาตังค์ที่ไหน ผมก็เลย ขี้เกียจพูด ฝากไว้กับบริษัท Google สหรัฐอเมริกาที่เดียวแค่นี้ครับ